สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ การทำงานทุกงานผมเชื่อว่าเราต้องอาศัยทั้งพลังกาย แล้วก็พลังใจในการทำงาน ท่านผู้ฟังเองเคยหมดพลังในการทำงานบ้างไหมฮะ นั่งทำงานทั้งวันเหนื่อยนะครับ จนกระทั่งไม่มีพลังหรือไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอย่างอื่นต่อ วันนี้จะเอาเคล็ดลับเล็กๆนะฮะมาคุยกันเกี่ยวกับการบริหารพลังในการทำงานของตนเอง มีเทคนิคอย่างไรกันบ้างที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยมี energy นะฮะหรือว่ามีพลังในการทำงานได้อย่าง ต่อเนื่องแล้วก็สามารถทำได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ในแต่ละวัน แนวเทคนิคนี้ผมได้อ่านเจอนะครับจากหนังสือ Management Tips นะฮะของ Harvard Business School เนี่ยนะครับเขาได้เสนอไอเดีย ในการที่จะรักษาพลังในการทำงานให้กับตัวเองเนี่ยอย่างดีเนี่ยนะครับก็คือข้อแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ มีการพักสั้นๆนะครับแล้วก็ให้มันมีจังหวะการพักที่มันเป็นช่วงปกตินะเขาบอกว่า regular breaks นะครับก็คืออย่างเช่นหลายครั้งที่เราทำงานติดต่อกันเนี่ยนะครับอย่างมากสุดเนี่ยนะครับเขาในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าทุกๆเก้าสิบนาทีเนี่ย มันต้องหยุดละสักห้านาทีก็ได้ที่จะลุกขึ้นมายืนเดินรอบๆออฟฟิศรอบๆบ้านถ้าท่าน work from home หรือเดินไปตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการยืดแข้งยืดขาผ่อนคลายนะครับตามองออกไปนอกหน้าต่างบ้างก็ได้เพื่อเป็นการบริหารสายตาแทนที่จะอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ยาวๆเพราะฉะนั้นทุกเก้าสิบนาทีเราก็สามารถที่จะเหยียดแข้งเหยียดขากันได้บ้างเพื่ออันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นให้เราเกิดพลังงานเกิด energy ในการทำงานได้อย่างต่อเนื่องเวลาเรากลับเข้าสู่โต๊ะทำงาน บางคนก็บอกว่าไม่ควรจะทำงานยาวๆหรอคำตอบคือจริงๆไม่ควรนะครับบางคนผมเห็นนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นี่ยาวมากนะครับเริ่มงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าเนี่ยยันเที่ยงบางทีถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วท่านก็ยังไม่ลุกไปทานเลยครับอยู่อย่างนั้นไปตลอดมันก็โรคกระเพาะก็จะถามหาอีกเพราะฉะนั้นทุกๆเก้าสิบไม่ได้แปลว่าเราจะถูก distract นะครับเราตั้งใจเราต้อง make time ขึ้นมาจริงๆว่าตั้งเวลาเลยเก้าสิบนาทีหรือบางท่านอาจจะเก้าสิบนาทีมันนานไปไหมสักชั่วโมงนึงอันนี้แล้วแต่เพียงแต่ขอให้มี regular breaks breaks นะฮะบ้างมิฉะนั้นแล้วมันก็จะล้านะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับ take a break บ้างข้อที่สองก็คือ say thank you พยายามที่จะปรับตัวเองที่มันเป็น positive mindset นะฮะเพื่อที่จะทำให้เรามีพลังต่อเพราะว่าในมุมของเหตุการณ์ถ้ามันเป็น positive เรื่องราวนะในเชิงบวกเนี่ยมันจะทำให้เรามีพลังในใจขึ้นมาแต่ถ้าเราเจอกับสิ่งที่เป็น negative อยู่ตลอดเวลาไอ้พลังเหล่านี้มันก็จะหายไปด้วยเพราะไอ้สิ่ง negative เนี่ยมันดูดพลังเชิงบวกของเราออกไปหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่เราลุกขึ้นไปขอบคุณคนอื่นยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ พูดจาสนับสนุนหรือชื่นชมทีมงานบ้างนะครับ หันไปพูดคุยกันบ้างเนี่ย มันก็ทำให้เราสร้างพลังบางอย่างกลับมาในการทำงานได้เหมือนกัน อันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือ ลดการรบกวนจากสิ่งรอบข้าง เวลาที่เราต้องทำงานแบบโฟกัสจริงๆนะครับ ที่เราเรียกว่า distract ทั้งหลายนั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งใจที่จะทำงานเนี่ย จริงๆให้มันสำเร็จภายในกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เราต้องปิด สิ่งรอบข้างทั้งหมดที่มีแนวโน้มว่าจะเข้ามารบกวนเรา ไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะครับ notification ทั้งหลายจากโทรศัพท์มือถือจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่านเอง เพื่อทำให้ท่านโฟกัสแค่เรื่องเดียว มันมีงานวิจัยจากเนี่ยหนังสือเล่มเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าการที่เราถูก distract บ่อยๆ จากสิ่งที่เราทำ เช่นเราตั้งใจจะทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ พอผ่านไปแค่ ห้า นาทีเราถูกอีเมลดึงไป ผ่านไปอีก สิบ นาทีเราถูก เอ่อ message บางอย่างดึงไปเนี่ยทำให้เราหลุดออกไปจากงานที่ทำบ่อยๆ มันจะทำให้เราล้า เร็วกว่าการที่โฟกัส การโฟกัสนี่ทำให้สมองมุ่งไปที่จุดเดียว เพราะฉะนั้นการที่สมองทำงานอย่างเดียวมันไม่ล้านะครับ ไม่ล้าเท่ากับการที่ต้องสวิตช์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สมองต้องเริ่มใหม่ คิดใหม่ แล้วก็ตั้งหลักใหม่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นให้ลดเรื่องของการรบกวนจากสิ่งรอบข้างลง ถ้าเราต้องการที่จะใช้เวลาทำงานที่มันต้องใช้สมาธิมากๆนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ หาเวลาที่ทำในสิ่งที่เรารักบ้าง คืออย่าทำงานมันทั้งวัน บางคนนี่บอกว่าผมรักงานที่ผมทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นงานเนี่ยนะฮะ แปลว่ามัน มันต้องส่งความเครียดอะไรบางอย่างบางอย่างให้เรานี่แหละ ดังนั้นทำงานสนุกกับงานก็จริง แต่หันออกมาทำงานอดิเรกที่เราชอบที่เรารักบ้าง บางคนชอบปลูกต้นไม้นะครับ ก็พอตอนเย็นลุกออกไปก็ไปรดน้ำต้นไม้บ้างก็ได้ ตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆนานานะครับ ถ้ามีสวนเล็กๆก็ทำตามกระถางของสวนเล็กๆเรานี่แหละ บางคนชอบเล่นดนตรีนะฮะ เลิกงานสักพักนึงก็หันไปหยิบกีตาร์มาเล่นบ้าง กดเปียโนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ว่าท่านชอบท่านรักที่จะทำอะไรเป็นงานอดิเรก บางคนก็ชอบที่จะวาดรูปนะครับ นี่คือทำสิ่งที่เรารักอะครับ ที่มันไม่ใช่งานบ้างนะ หลุดออกไปหาโลกส่วนตัวหางาน ไม่ใช่งานสิ หาสิ่งที่เป็นงานอดิเรกของเรานะครับ อ่านหนังสือฟังเพลงต่างๆ ทำได้หมดเลยครับ กับสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะฉะนั้น สี่ ข้อนี้มันจะทำให้เรายังคงรักษา energy เชิงบวกของการทำงานไว้ได้อย่างดี หลายคนบอกว่า perfectionist ครับ ต้องทำงานให้เสร็จไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนต้องมุ่งเน้นอยู่ตรงนั้น การอยู่กับตรงนั้นนานๆเกินกว่า หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันเป็นการที่ทำให้ระยะท้ายของงานมันจะเริ่มช้าลงนะครับ การที่เราแทนที่จะคิดได้ภายใน สิบ นาที บางครั้งเราต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการคิดเรื่องเดียวกัน ถ้าเราไม่หยุดพักสมองกับงานตรงนั้นบ้างนะฮะ ดังนั้นนะครับ manage your energy โดยอาศัยเทคนิค สี่ วิธีนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง พักเป็นระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็กำหนดเวลาพักให้มันถี่หน่อยนะครับ เช่นทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง พัก ห้า นาทีเป็นต้น แต่ต้องมีวินัยนะครับ คือไม่ใช่พัก ห้า นาทีแล้วลากยาวไปเป็นชั่วโมง อันนั้นก็ไม่เหมาะ อันที่สอง หันไปพูดคุยกับคนรอบข้างบ้าง พูดจาเชิงบวก พูดจาขอบคุณคนนู้น ชื่นชมคนนี้บ้าง มันก็จะสร้างพลังกับคนรอบข้างรวมถึงตัวเราเองด้วย อันที่สาม ถ้าต้องการทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูงๆ พยายามตัดแล้วก็เลี่ยงสิ่งที่จะมาดึงเราออกจากสิ่งเหล่านั้นให้ได้ distraction ทั้งหมดเอาออกนะครับ เพราะมันจะทำให้สมองใช้พลังงานมากกว่าเดิม แล้วมันจะล้ามากกว่าเดิม ถ้าเราถูก distract ดึงออกจากสิ่งที่ทำบ่อยๆ ข้อสุดท้ายก็คือหาเวลาในการทำสิ่งที่ตัวเองรัก งานอดิเรกต่างๆนะครับ เข้ามาเสริมสักหน่อยหลังเลิกงานเพื่อทำให้ energy มันกลับมา วันต่อมาก็จะมีพลังในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ก็ฝากประเด็นในการ manage energy ของท่านไว้ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็เขียนอีเมลมาคุยกันได้นะครับ งั้นวันนี้ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดี